สวัสดีครับ นักเรียนกลุ่มเมโลเดียนชั้นป .สาม ทุกคนนะครับ วันนี้ครูเล็กจะมาสาธิต การเล่นเพลงลอยเรือใบนะครับ การเล่นเพลงนี้เราก็จะเล่นสองรอบนะครับ รอบแรกเราจะร้องโน้ตก่อนนะครับ พร้อมกับกดเมโลเดียนไปด้วยนะครับ ยังไม่ต้องเป่า รอบที่สองเราค่อยเป่านะครับ ก็วิธีซ้อมนะครับ ถ้าเล่นได้แล้วเนี่ยก็ให้ซ้อมกับไฟล์คาราโอเกะที่ครูเล็กทำไปให้นะครับดนตรีประกอบก็จะมีเสียงกลองเสียงเปียโนอยู่ในนั้นนะครับ ก่อนเล่นเพลงเนี่ยให้เราหยุดก่อนสี่ห้องนะครับ ห้องละสี่จังหวะก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สอง สาม สี่ สาม สอง สาม สี่ สี่ สอง สาม สี่ แล้วค่อยเริ่มเล่นนะครับ อ่าพร้อมแล้วไปกันเลย เปิดไฟล์และหยิบเครื่องซ้อมไปกับครูเล็กเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป โซมีมี ฟาเลเล โดเลมีฟาโซโซโซ โซมีมี ฟาเลเล โดมีโซโซมี เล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 มีฟา มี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 ฟาโซ โซมีมี ฟาเลเล โดมีโซโซมี อ่าจบแล้วนะครับ ก็จะมีเปียโนรับไปอีกสี่ห้องนะครับ ก็ปล่อยให้เปียโนเล่นไปนะครับ โอเคพอรอบที่สองนะครับ คราวนี้เราเป่าจริงแล้วนะครับ อ่าเป่าไปพร้อมกันเลยนะครับ เปิดเพลงด้วยนะครับ หรือจะเล่นกับไปพร้อมครูเล็กเลยก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ หยุดสี่ห้องแล้วพอห้องที่สี่จะถ้าสังเกตจะได้ยินเสียงกลองเคาะมาสี่ครั้ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อยให้เปียโนเล่นไป โอเค จบแล้วนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับอลองซ้อมดูนะครับ แล้วก็เล่นได้ก็ส่งคลิปมาให้ครูเล็กดูนะครับ สวัสดีครับ
Shopee Low Price ถูกคุ้มทุก